อ๊อกซี่พาตะลุย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อยู่กับเครื่องอ๊อกซี่พาเพลิน ในช่วงกักตัววันนี้อ๊อกซี่จะมาชวนทำเค้กโอริโอ อุปกรณ์ มีโอริโอ นมโรงเรียนนมจืดหรือนมรสอะไรก็ได้ นมข้น น้ำตาล แล้วก็อุปกรณ์ก็มีช้อนแล้วก็อันนี้เอาไว้ตักครีมออกแล้วก็กรรไกร วิธีทำไปดูใกล้ๆเลย เราแกะโอริโอออกแล้วก็เอาครีมใส่ลงไปในถ้วยแยกไว้ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนโอริโอ หมด แล้วเราก็จะนำโอริโอไปตำนะคะ เราก็จะนำโอริโอที่เราแยกครีมนะครับมาใส่ในถุงแล้วก็ บดให้ละเอียดเป็นผง
นี่นี่ไอ้ขาวๆยังมีอยู่เลย
ถ้าสมมติใคร
ยังมีไอ้ขาวๆอยู่เลยตรงนี้
เออไม่เป็นไรถ้าสมมติใครมีเครื่องปั่นไม่ต้องแยกครีมโอริโอออกนะคะปั่นเลยปั่นรวมกันไปเลยแล้วก็ใส่ผงฟูถ้าใครไม่มีผงฟูก็ใส่เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาได้ ระหว่างเราทำน้องก็กินไปด้วย
ค่อยๆทุบเลย
โอเคเสร็จแล้ว
เอาขนมหาย
เราก็นำใส่ลงไปในถ้วยนะคะ โอ้ เหมือนดินไหม
อืมเหมือนโอวัลตินเลยอ่ะ
ดำเหมือนกาแฟ เราก็นำครีมโอริโอ
อืม น่ากินจัง
แล้วก็ นม
อันนั้นเอาวางใส่ในถ้วยลูกไม้พายอ่ะ
นมจืด นะครับ
กะเอานะ ไม่ต้องใส่หมด
เราไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ ใส่ลงไปให้มันข้น stop ก่อน stop ก่อน
อ่ะ
แล้วก็ ค่อยๆเติมนมลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อย่าให้มันเป็นน้ำเหลวๆให้มันข้นก่อนนิดนึง คนไปเรื่อยๆ
แล้วก็ใส่นมข้นยังอ่ะ
ยังไม่ใส่ ยังไม่ใส่ แล้วก็ ใส่ ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาแล้วก็ โอริโอมันมีความหวานอยู่แล้วถ้าใคร ชอบหวานน้อยก็
โอ้ใส่น้ำ
ก็ไม่ต้องใส่
เอา
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะทุกคน
หวานเอาเยอะๆเลย ใส่หวานเยอะๆชอบเอาหวาน
เธอชอบกินหวานเหรอ
เอาสองช้อนเนาะ หนึ่งช้อนครึ่ง
สองช้อนครึ่ง
แล้วก็นมข้นหนึ่งช้อน
ใช่ใช่
หนึ่งช้อนชานะครับ
สองไปเลยก็ได้ลูก
สองก็ได้
กลัวมันไม่หวาน
เอาสองเลยเอาสอง
แล้วอะไรหล่นลงไปนะ
ข้าว
ใคร ที่ชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลและนมข้น
เว้ยคุณชอบหวาน
ใครชอบหวานเติมน้ำตาลและนมข้นเพิ่มได้นะครับ
อ่าผมชอบหวานน้ำทุกกันชอบหวาน
ครับผม
ชอบหวานชอบหวาน
แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เราก็จะใช้ไข่เพื่อทำให้ตัวโอริโอนี่มันข้นมันเหนียวขึ้นนะครับ
ตอกไข่ใส่เลย
โอ้ ใส่ไข่ลงไปด้วย
ตอก
หนึ่งฟอง แล้วก็ตีให้มันแตกเลย
กิน
นั่นไงในซองอ่ะพี่เขาเอาไว้ให้นะกินดิ นั่นนะ ในซองน่ะ
เราก็นำน้ำมันมาทาถ้วยนะคะทุกคนเพื่อพอเวลาขนมปังของเราสุกเนี่ยจะได้เอาออกมาง่ายๆหรือว่าถ้าใครมีกระดาษไข เป็นตอนหรือครั้งหนึ่งเป็นตอนอะไรแบบนี้ก็ใช้กระดาษไขแทนได้เพราะว่ากระดาษไขจะเอาออกมาได้ง่ายกว่า หรือว่าจะทำเป็น
เทเลยลูกเทเลย
แล้วก็เทลงไปในที่ นี้ค่ะแล้วมันก็ฟู แล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะทุกคนถ้าถ้วยเล็กแบบคัพเค้กเรานึ่งสักสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีแต่ถ้าเป็นถ้วยใหญ่ประมาณนี้แล้วก็นึ่งประมาณสามสิบนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลย เราก็นำมานึ่งแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะคะ ตอนเรานึ่งเราก็จะนำผ้ามาคลุมฝาด้วยนะคะเพราะว่าพอเวลาเรานึ่งแล้วมันจะมีไอน้ำขึ้นมาและน้ำที่อยู่ตรงฝาเนี่ยมันก็จะหยดใส่เค้กเค้กเราก็จะเป็นเค้กเปียกนะคะมันก็จะไม่อร่อยไม่น่ากิน แล้วก็นำผ้ามาคลุมแบบนี้เลยนี่แบบนี้
สิบห้า
ละเลยเหรอ สิบห้านาทีผ่านไป เราก็จะมาทดลองดูกันว่าโอ้ มันพองขึ้นสวยงามน่ากินมาก แล้วก็จะมาเทสกัน เราจะนำไม้แหลมนี่จิ้มลงไป แล้วดูว่า
Okay.
มีเศษขนมปังติดขึ้นมาหรือเปล่า นี่ ถ้าสมมติไม่มีแสดงว่าสุกแล้ว เราก็จะนำไปพักให้มันเย็นเลย ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊ส โอเค เดี๋ยวเรารอพักให้มันเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีก แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็พักให้เย็นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แซะออกแกะออกจากชาม เราจะมาชิมกันเลย แป้งนี่นุ่มมากเลย เหนียวแน่น เพราะว่าเราใส่ไข่ อืม ร้อน มันยังอุ่นๆอยู่นิดนึง อร่อย
คืออร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
มันก็รสชาติธรรมดา
มันก็รสชาติธรรมดา
เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด
Subscribe
แชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่อง YouTube อ๊อกซี่พาตะลุย แล้วก็ช่อง Facebook อ๊อกซี่พาตะลุย แล้วก็ถ้าใครอยากเอาเมนูนี้ไปทำตามแบบง่ายๆ อยู่ที่บ้านช่วงกักตัว ก็เอาไปทำตามกันได้นะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย